สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil นะคะ วันนี้จะมารีวิวเวย์โปรตีนที่ฝนสัญญาไว้จากคลิปที่แล้วที่ฝนรีวิวเวย์โปรตีนของ BioVit นะคะ วันนี้จะมารีวิวของตัวนี้ค่ะ Dr.PONG นะคะทุกคนซึ่งฝนได้มาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ได้มาทั้งหมดสองกล่องนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตามความรู้สึกของฝนนะคะ ฝนต้องบอกก่อนว่า ยี่ห้อเวย์โปรตีนที่ฝนเลือกมาเนี่ยสองยี่ห้อเนี่ย ก็คือ BioVit กับ Dr.PONG ตัวเนี้ย สาเหตุนะคะ แล้วก็ condition ในการเลือกของฝนก็คือ หนึ่ง โซเดียมต้องต่ำนะคะ คอเลสเตอรอลไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องต่ำ ส่วนคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเนี่ย ฝนคิดว่าหลายๆยี่ห้อก็ทำมาค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว แต่ฝนเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวโซเดียมที่มันสูง แล้วก็ปริมาณคอเลสเตอรอลอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวฝนจะมาเล่าถึงประสบการณ์การกินเวย์โปรตีนของ Dr.PONG นะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมาในลักษณะของ ซองย่อยๆแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดสิบซองค่ะทุกคน หนึ่งซองเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบห้ากรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลโภชนาการมีอะไรกันบ้างนะคะ โซเดียม สี่สิบห้า มิลลิกรัม น้ำตาล สอง กรัม ใยอาหาร สอง กรัม คาร์โบไฮเดรต แปด กรัม โปรตีน หนึ่ง ซองเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสาม กรัมนะคะ คอเลสเตอรอลไม่มี ไขมันอิ่มตัว ศูนย์จุดห้า ไขมันทั้งหมด หนึ่ง ซึ่งฝนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตอบตอบโจทย์กับคนที่ กลัวคอเลสเตอรอล กลัว พวกไขมันแล้วก็กลัวโซเดียมอย่างฝนมากๆ แต่ฝนเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้วในหลายๆยี่ห้อ ส่วนพูดถึงรสชาตินะคะ รสชาติของเวย์โปรตีนยี่ห้อนี้ ค่อนข้าง เข้มข้นมากกว่าของ BioVit เข้มข้นในลักษณะยังไง ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง BioVit กับของ Dr.PONG ไบโอวิทเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตที่ไม่ได้มีความนัว แต่อันนี้มันจะมีความนัวเหมือนมีนมมีอะไรอย่างนี้ ผสมอยู่นะคะ ใครที่แบบเป็นสายติด เครื่องดื่มแบบพวกน้ำชงอะไรอย่างเงี้ย สามารถกินตรงนี้แทนได้เลย แล้วก็แคลอรี่ต่ำ แต่ว่าให้โปรตีนสูงนะ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนผสมกันนะคะ เขาบอกว่ามีโปรตีนสกัดจากหางนม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ผงโกโก้ สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ นะคะ วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะ มีซูคราโรส แล้วก็ เอ่อ เอ ซี ซันเฟน ซันเฟม เค ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้ฝนได้มา ในราคากล่องละประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะทุกคน ก็ต้องบอกว่าฝนก็ไม่ได้กินทุกวัน แต่ว่าฝนเป็นคนที่ออกกำลังกาย วันเว้นวันนะคะ ฝนจะกินในวันที่รู้สึกว่าวันนี้เรากินโปรตีนน้อย นะคะ เอ่อ แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าฉันกินโปรตีนเยอะแล้ว ฝนก็จะไม่กินโปร โปรตีนตัวนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเชคกินซะมากกว่า เพราะว่าเชคกินจะสะดวกกว่าเอามา ชงกับแก้วธรรมดาเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมที่ ควรค่าแก่การซื้อมากๆเลยสำหรับคนยุคใหม่แบบนี้ เพราะว่าเรากินอาหารไม่ครบห้าหมู่นะคะ ส่วนใหญ่อะเนาะ ก็ ใครสนใจก็ไปหาข้อมูลดู เพราะว่าตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อมากในท้องตลาดนะคะ ชอบยังไงแบบไหน เน้นเรื่องอะไรก็ไปลองหากันดู แล้วตัวนี้เป็นเวย์โปรตีน isolate ด้วยนะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเวย์โปรตีนไปดื่มกินนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ